สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวน้ำหอมดังอีกตัวหนึ่งนะครับ คือตัวนี้ครับ Vive Perfume กลิ่น Whispers of the Woods นะครับ แพ็กเกจเขาก็ทำมาคือสวยมากเลยนะ หรูหรามากเลยเนี่ย ปื๊ดเปิดมานะครับ เปิดออกมาก็จะมี thank you แล้วก็จะมีนี่ Whisper of the Wood คืออันเนี้ยจะเป็นจะบอกแบบบอกเรื่องราวบอกอะไรอย่างเงี้ย ข้างหลังก็จะมีบอกโน้ตนะครับ วัตถุดิบในการนำมาใช้นะครับ น้ำหอมก็จะออกมาอยู่ในนี้นะ คือออกมาโอเคเลยอะ แพ็กเกจผมว่าสวยดีนะครับ สวยมาก คืออันนี้เป็นแบรนด์ของไทยนะครับ เป็นแบรนด์ไทยที่ ทำออกมาได้ดีมากเลยนะ มีขายในไทยนะครับ แนะนำนะครับ เขาจะมาในขนาด ห้าสิบ มิลนะครับ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ สองพันห้าร้อย นะครับ ซื้อได้จากเพจเลยนะครับ หาเพจ หาเพจชื่อนี้เลยนะ Vive Perfume นะครับ น้ำหอมตัวนี้เพิ่งออกมานะครับ เพิ่งออกมาก็ ปีนี้แหละ ปี ปีก่อนดิ ปีก่อน อ่า ปี สองพันยี่สิบ นะครับ กลิ่นเปิดของเขา ผมสเปรย์ให้ดูนะ สเปรย์เขาไม่ได้ออกเยอะมากนะครับ ไม่ได้ออกเยอะมาก เป็น Extrait de Parfum นะครับ ตัวนี้ความเข้มข้นสูงสุดในบรรดาน้ำหอมนะครับ สเปรย์ออกมาได้เยอะมาก แล้วก็ กลิ่นนี้หลายๆคนนะจะพูดถึงว่ามันคล้ายกับอะไร คล้ายกับ Aventus นะครับ Creed Aventus นั่นเองนะครับ เอ่อ แต่กลิ่นเปิดของเขาเนี่ย มันไม่ มันไม่ไม่ได้เชิงว่าจะเหมือน Aventus เลยนะ คือ มันมีความเขียว กว่า เอ่อ ความ smoky กว่า Aventus ในรุ่นปัจจุบันนะครับ ผมว่าถ้าเกิดว่าใครเคยดม Aventus ในรุ่นก่อนๆ รุ่นแบบ หลังปี อาจจะเป็นปี สิบเจ็ด สิบหก หรือต่ำกว่านั้นนะครับ น่าจะมีความคล้ายเยอะกว่านะครับ เพราะว่า Aventus ในปีหลังๆเนี่ย ปี สิบแปด อะไรเงี้ย สิบเก้า ยี่สิบ เนี่ย มันจะเป็น fruity แล้วนะ แล้วความ smoky smoky จะหายไปจาก Aventus ในรุ่นปัจจุบันนี้แล้วนะครับ เพราะอะไร เพราะว่า วัตถุดิบหรือว่า ตัวผสมเนี่ยเขาถูกแบนออกไปในส่วนหนึ่งนะครับ ถูกแบนออกนะครับ ฉะนั้นมันก็เลยกลิ่นมันก็จะแตกต่างจากตัวเก่าๆนะครับ ตัวนี้จะให้อารมณ์คล้ายๆตัวเก่ามากกว่านะครับ ผมว่าเพราะว่ามันมี smoky หนักอยู่นะ เป็นกลิ่นที่มีความเข้มข้นสูงนะครับ เอ่อ มันแน่นกว่าแล้วก็ทนกว่า Aventus ได้อย่างชัดเจนนะครับ กลิ่นเปิดของเขาถึงจะมี Pineapple นะ แต่ว่า เนี่ยเขาบอกมี Pineapple Accord อืม แต่ว่ามันมีความเขียวอ่ะ มันมีแบบ Patchouli อืม มีเบอร์กามอตมาแบบแน่นเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของช่วงกลางเนี่ย เปลือกไม้เบิร์ชเนี่ยมันมีกลิ่นที่ชัดเจนกว่า Aventus มากนะ มันทำให้มีความรู้สึกของควันควัน อืม แล้วก็ อืม oakmoss ผมไม่ค่อยได้กลิ่นนะ ผมไม่ค่อยได้กลิ่นอย่างที่เขานี่มานะ คือมันไม่เหมือน oakmoss เนี่ยไม่เหมือนกับ Hacivat นะ Hacivat ผมได้กลิ่นเยอะกว่า นี่พูดถึงในแนวของ Aventus นะครับ ในแนวเดียวๆกันใกล้ๆกัน ดี เอ็น เอ ใกล้ๆกันเนี่ย Hacivat จะออก oakmoss oakmoss กว่า ตัวนี้มีจะมีแบบ ambergris ในช่วงปลายนะครับ ให้ความรู้สึกที่ก็คล้ายคล้าย Aventus นะครับ แต่ผมบอกเลยว่าถ้าใครไม่ชอบพวกกลิ่นควันแบบกลิ่น smoky กลิ่นหนักหน่อย อาจจะผิดหวังนะ เพราะว่าตัวนี้เขาทำออกมาแนวนั้นเลยนะ คือมันจะออกควัน smoky แล้วก็หนัก เป็นกลิ่นที่สดชื่นแต่ก็หนักนะครับ ซึ่งทำออกมาได้ดีมากนะ ถ้าเกิดมองในเรื่องของความคุ้มค่านะครับ กลิ่นของเขานะครับ เกินราคาครับ ความทนความฟุ้งการกระจายเกินราคาครับ บอกได้เลยว่าถ้าหวังอย่างนั้นเกินราคาแน่นอนครับ คือกลิ่นที่มันแบบพอยิ่งยิ่งยิ่งนานๆไปมันกลับยิ่งหอมขึ้นเรื่อยๆนะ คือกลิ่นเปิดเขาอาจจะดูแน่นดูหนักนะ พอพอแบบว่าความเข้มข้นเขาก็สูงใช่ไหมแต่พอมันมันผ่านแบบเข้ากับเคมีผิวเราปุ๊บเนี่ย แล้วซึมเข้าไปในผิวเราเมื่อไหร่เนี่ย กลิ่นของเขาจะออกมากำลังดีนะ ผมว่ามัน มันเป็นตัวที่ถ้าชอบ Aventus คือคุณต้องมีตัวนี้นะ เอามาลองก่อนเลยนะครับ หาซื้อได้จากเพจเขาเลยนะ เพจเขาเลย โอกาสในการใช้งานได้หมดเลยครับ จะไปเที่ยวก็ได้นะครับ ไปเดทยังได้เลยผมว่า อืม แล้วก็ ทำงานออฟฟิศ ไปเรียนไปประชุมผมว่าอันนี้ใช้ได้หมดเลยนะครับ ได้ทุกหน้าได้ทุกหน้าด้วยนะครับ ได้ทุกฤดูแล้วก็ ถามว่าเหมาะกับใครผมว่าเหมาะกับผู้ชายมากกว่านะอืมก็อย่างที่รู้กันว่ากลิ่นแนวนี้นะครับ เหมาะกับผู้ชายมากกว่า แต่ผู้หญิงก็มีคนชอบแล้วไปใช้เยอะ หรือซื้อไปให้แฟนใช้เยอะนะ กลิ่นเนี้ย คำชมบอกได้เลยว่าได้แน่นอนนะครับ ได้แน่นอนนะ หาคนเกลียดก็ไม่ใช่ว่าจะง่ายนะครับ ตัวนี้ส่วนใหญ่คนจะชอบนะครับ ยกเว้นเขาจะมาแบบว่าเราเพิ่งฉีดไปแล้วแบบดมใกล้ไปอะไรเงี้ย อืม แต่ถ้ากลิ่นเขาเซ็ตตัวไปสักพักหนึ่งแล้ว ชอบแน่นอนนะครับ คนชอบแน่นอนกลิ่นนี้นะครับ แล้วก็ข้อดีของเขาอย่างหนึ่งคือหาได้ในไทยนะครับ โอเคครับสำหรับแบรนด์นี้ก็มีเท่านี้แล้วกันครับ รีวิวเท่านี้นะครับ Vive Perfume Whispers of the Wood นะครับ สำหรับวันนี้ใครมีข้อสงสัยหรือว่ามี ประสบการณ์แลกเปลี่ยนนะครับ ก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ